สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่อง บี ที ซี ป๊ะป๋าพาลุยนะครับ หาเงินง่ายๆ สไตล์สายฟรีอีกแล้วนะครับ ต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ stake เหรียญ เอ ซี ที ต่อกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีเหรียญ เอ ซี ที อยู่ทั้งหมด สองพันเก้าร้อยจุดสี่ เหรียญนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะนำมา stake ต่อเลยนะครับ ที่ผมได้แจ้งให้กับเพื่อนๆไว้นะครับ เมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ โอเค ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ไปดูกันเลยนะฮะก็นะครับก่อนที่จะไปทำการ stake กันนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับสองวินาทีกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปให้กับช่องของผมด้วยนะฮะตอนนี้นะครับผมก็เชื่อมต่อกับเว็บไซต์นะครับ access dot finance เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็จะมาทำการ stake เหรียญ เอ ซี ที ต่อกันเลยนะครับ ซึ่งการ stake เหรียญนะครับก็มีสาม pool ให้เลือก stake ด้วยกันนะครับ stake แบบ บี ยู เอส ดี นะครับจะได้ reward หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ส่วน เอ ซี ที นะครับจะได้ reward อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ นะครับ ส่วน เอ ซี ที บี ยู เอส ดี จะได้ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะเลือกทำการ stake แบบเดิมนะฮะ ก็คือเอาเหรียญ เอ ซี ที นะครับเข้ามา stake นะฮะ ผมจะเลือกเป็นอ่านี่นะครับ โอเค เราไป stake กันเลยนะครับ กด stake นะครับ ตรงนี้ระบบจะคิดค่าธรรมเนียมนะฮะ โอเค เหมือนเดิมครับ ผมเลือก stake ที่ สามสิบ วันนะครับ ตรงนี้นะครับ กด stake อ่ากด confirm ได้เลยนะฮะ กด confirm อ่าโอเค approve นะครับ กด approve ต่อไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ระบบจะคิดค่าธรรมเนียมนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ โอเค ก็มาขึ้นหน้าตานี้นะครับ ระบบจะคิดค่าธรรมเนียมนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า นะครับ บี เอ็น บี ก็กด confirm เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด view contract นะครับ กดได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะฮะ ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆนะครับสองวินาทีนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปให้กับช่องของผมด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันนะครับ อ่า นี่นะครับ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ stake หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ stake ทิ้งไว้ สามสิบ วันนะฮะ ก็ถ้าหากครบสัญญาก็จะได้เหรียญจำนวน หนึ่งจุดอ่าจะได้จะได้อ่าสิบสามเหรียญนะครับ ครบสัญญานะฮะจะได้ สิบสาม เหรียญ อันนี้ผมก็จะทำเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจทำอ่าต้องการที่จะ stake นะฮะก็มาดูนะครับสัญญาของเขานะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ สามสิบ วันจำนวนเหรียญที่จะได้นะครับ ครบสัญญาอ่าวันนี้วันที่เราสตาร์ทนะครับทำสัญญานะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สาม สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะครบสัญญาวันที่อ่ายี่สิบหก นะครับ เดือน สี่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ ครบสัญญาก็ตัวเลขก็จะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ อ่ะโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะ stake เหรียญ เอ ซี ที ก็สามารถทำได้ตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ